สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ปุ้มปุ้ยโพสต์ภาพเทียบคนหน้าเหมือนสามีกวิน เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มกวินและภรรยาสาวปุ้มปุ้ย เพราะว่าคู่นี้น่ารักและเป็นธรรมชาติมาก แถมสาวปุ้ยยังเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนด้วย เพราะเจ้าตัวแซ่บมากและเป็นเจ้าแม่แคปชั่นเด็ดอีกด้วยค่ะ และล่าสุดสาวปุ้ยก็ได้ออกมาเทียบภาพความหล่อของคุณสามี ที่ไปเหมือนกับนักแสดงดังระดับฮอลลีวูดอย่างทอมฮอลแลนด์ และภาพที่สองก็เหมือนกับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี ส่วนภาพที่สามก็เหมือนกับนักร้องสุดติสอย่างน้อยวงพรู ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ได้เผยแคปชั่นว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือ จะหน้าเหมือนทุกคนไม่ได้ ทำเอาเพื่อนๆรวมถึงคนวงการบันเทิงเข้ามาชม และแซวไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ